สวัสดีครับผม วันนี้พามาดูแพงโกล่านะครับ อายุเกือบ เดือนครึ่งนะครับผม อันนี้ รอบตัด ตอแรกอยู่ที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว กลางเดือนมิถุนาแล้ว ครับเหลือครึ่งเดือนนะครับ ก็ น่าจะพร้อมตัดตอแรกได้นะครับ อันนี้ขุดโดยวิธี ถางหญ้าออกนะครับ แล้วก็ ขุดหลุมฝังเป็นแถว แล้วก็ หญ้าเหลือก็เอามาโรยทับด้านบน แล้วก็รดน้ำนะครับ ไม่ต้องใช้รถไถนะครับ พอดีดินมันร่วนอยู่แล้วก็ เลย ขุดหลุมฝังไปเลยนะครับ แล้วก็ เอาหญ้าวางแล้วก็รดน้ำนะครับ จริงปลูกง่ายนะครับ ไม่ต้องไปปั่นไม่ต้องไปอะไรเลยครับ ขอแค่ต้นพันธุ์ของเราแก่ แบบแก่จริงๆอ่ะ นะครับ ถ้าเอาต้นพันธุ์มาอ่อนนะครับ ก็โอกาสปลูก รอดน้อยนะครับ ที่สำคัญคือต้องรดน้ำนะครับ ถ้าปลูกแล้วไม่รดน้ำในช่วงแรกๆนี่ เปอร์เซ็นต์ รอดยากนะครับ อย่างนี้ก็ต้นพันธุ์ก็เริ่มเลื้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ จะเอาต้นพันธุ์มาปลูกคือต้องเห็นไหล ต้องเห็นไหลแบบนี้นะฮะแล้วก็มีราก นะครับ อย่างนี้คือพอปลูกได้แล้วฮะ อันนี้จะเข้า 45 วันแล้ว มันจะเริ่มมี ไหลออกมานะครับ อันนี้ก็ รดน้ำหมัก มูลวัวนะครับ รดน้ำหมักมูลวัว ไปด้วย นะครับ แล้วก็ น้ำธรรมดานะครับ น้ำเปล่า ก็สวยได้นะครับ อันนี้ปลูกเพื่อเป็นแปลงทดลองนะครับ แปลงทดลองไว้เกี่ยวให้ วัวกินเล่นๆนะครับ แล้วก็ สมมุติถ้า จำนวนวัวมันเยอะขึ้นเราก็จะไปปลูกที่นานะครับ ไว้สัก แปลง สักไร่หนึ่งนะครับ ก็จะเอาต้นพันธุ์จากนี่แหละครับ ไป ขยายต่อนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะฮะทยอยปลูกไปทีละ นิดนะครับ ทีละงานสองงาน ครับ น่าจะพอครับ ลองปลูกกันดูครับผมไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้ลองปลูกสักเล็กๆเพื่อ ทดลองดูนะครับว่ามันยากง่ายแค่ไหนนะครับ ที่สำคัญคือต้นพันธุ์ต้องแก่ ครับต้องแก่ต้องหาต้นพันธุ์ที่มันเลื้อยแล้วนะครับ ต้นพันธุ์ที่เลื้อยที่นอนและที่มันล้มแล้วนะครับ ต้องเอาต้นพันธุ์แบบนั้นนะครับ อย่าเอาต้นพันธุ์ที่ตั้งตรง ตั้งตรงส่วนใหญ่ต้นพันธุ์ตั้งตรงคือยังไม่แก่ครับต้นพันธุ์ที่แก่แล้วคือต้นพันธุ์ที่มันนอนมันล้มเลื้อยไปแล้วนะครับ ต้องสังเกตต้นพันธุ์ดีๆนะครับอย่างเงี้ย ต้นพันธุ์มันเลื้อยแล้วคืออย่างนี้เอามายังไงก็ปลูกออกนะเพราะมันมีรากแล้ว ยังไงก็ปลูกขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีทั้งหญ้าอื่นปะปนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตัดตอแรกไปมันก็น่าจะ ตายไปนะครับแล้วก็เหลือแต่แพงโกล่านะครับในอนาคตก็จะขยายไปให้หมดนะ ขยายให้เต็มสวนเลยนะครับ ขยายคือเราจะถางหญ้าไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ เอาแพงโกล่าไปวางแล้วก็รดน้ำ นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งในแปลงเนเปียเราก็จะทำนะครับ แล้วก็ที่ว่างในสวนเราก็จะทำเพราะว่า ดีกว่าปล่อยให้หญ้าอื่นขึ้นนะครับเราก็จะปลูก แพงโกล่าไปเลยแทรกไปกับพวกหญ้า หวานหญ้ากินนีแล้วก็พื้นที่ว่างของสวนนะครับ ทีนี้เราก็ ตัด แพงโกล่าไป ให้วัวได้นะครับ ในแปลงเนเปียที่โล่งๆก็ สามารถปลูกแพงโกล่าได้เช่นกันนะครับแพงโกล่าก็ มันไม่สูง มันไม่เบียดกัน กับพวก หญ้าเนเปียนะครับเราสามารถ ปลูกแซมไปได้นะครับพอถึงเวลาที่มันแก่มันสูงก็มันก็จะเอนลงไป ถ้ามันแก่มากเกี่ยวไม่ทัน ก็ รอตัดเนเปียเสร็จแล้วก็ตัดหญ้าแพงโกล่ามาตากแห้งนะครับแล้วก็ เอามาไว้ให้วัวทานก็ได้นะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมครับผมไปแล้วครับ